โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube กันทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day เอ้ยไม่ใช่คำของ December อีกแล้วนะครับโอเคผมวันนี้เราไปอยู่ในของ skin สัญญาณสายจาก COA นั่นเองนะครับผม เป็นในส่วนของตัวละคร Toy Merchant หรือว่าตัวนักขายของเล่นนั่นเองนะครับผม นี่เขาจะมีเป็นเครื่องร่อนนะ เครื่องร่อนของเขาในส่วนของตัวแอนนี่เนี่ยก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องบินเลยนะ เป็นเครื่องบินแบบในรูปเลยครับตอนนี้ บอกเลยว่าน่ารักมากเลยนะ คือผมชอบความที่ว่านางแบบผมเปียเปียด้านหลังของข้างอ่ะโหโคตรแพ้ทางเลย <laughs> ไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองกดดูแอนิเมชันท่าทางกันหน่อยดีกว่า นี่ อันนี้คือไม้กระโดดของเขานะ คือเป็นไม้กระโดดตอนที่แบบว่าเราวางไม้กระโดดปุ๊บเราก็สามารถกระโดดขึ้นไป แล้วก็ใช้เครื่องร่อนได้นั่นเองนะ นี่เป็นอย่างนี้เลยครับผม <laughs> แต่เหมือนเจอโดนขโมยไปนะ ไม่รู้ใครขโมยไปครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลยครับ โอเคพอตอนนี้เราเข้ามากันในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็บอกกันเลยว่านี่เป็นเกมที่3ของการเล่น <laughs> มันก็จะท้อใจหน่อยก็เรียกว่า <laughs> ยังไม่เจอคลิปที่ใช่เลยนะ โอ้โหเปิดมาก็ตัวช่วย2ตัวเลยวะ โอ้นี่มันแก๊งพกไทยเดอะซีรีส์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหพกไทยเต็มเลย ไม่เอาไม่เอามาเราไม่พกเราจะเล่นซ้ายนะเพราะว่าซ้ายเยอะเกินไปครับ นี่แอนดูของคนอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ โอ้โหอะไรก็พกไทยอีกเหรอ เอาอันนี้เป็น content creator โคตรสุดยอดเลยครับ มีการเปลี่ยนเป็นในส่วนของน้ำหอมนั่นเองนะ ในส่วนของขวามือสุดของเรานะ อีกคนนึงยังเป็น gamekeeper อยู่นะ เปลี่ยนแล้วว่ะ เปลี่ยนกันเรื่อยเลยตอนนี้ ในส่วนของเกมนี้เราเจอในของด่านโรงงานผลิตอาวุธหรือว่า Armor Factory นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรารอเข้าเกมกันก่อนดีกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลย โอเค ตอนนี้กระจกแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของตัวอันนี่เพื่อกินสัญญาณสายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราเซตไม้กระโดดไปหน่อยนะ เราจะไปจุกตรง3ไม้นะครับ เพราะว่าผมจะปั่นเครื่องตรงนี้นั่นเอง โอเค หวังว่าจะไม่มีใครมาแย่งเครื่องเรานะ โอ้โห แอนดูอยู่ใกล้ๆ แต่ว่ายังไม่เข้าเครื่องเราก็ขโมยซะเลย โอ้เจอในของ แมรี่นะ หรือว่ามาดามเลสนั่นเองนะเคส เฮ้ยเคสการสีเลือดปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย แต่ว่าแอนดูนี่ยืนนิ่งเลยนะ เขายืนนิ่งจริงกันอ่ะ <laughs> เขาไม่โผล่มาแล้วอ่ะ อ้าว เขาบอกว่าถูกปล่อยว่าเป็นบอทนะ ตอนนี้เขาเดินแล้วนะครับ โอ้โหมาปั่นไฟกับเราด้วยเอ้ยอย่าปั่นระเบิดนะ อุ้ยเขากลับมาแล้ว โอ้โหแล้วปั่นระเบิดได้ไงโอ้โหนาทีละจึกจัด แต่ว่ากันนี้ในของจิตรกรหรือว่าตัว อะไรนะเอสกาเนี่ยโดนตีล้มไปแล้วนะครับ นี่ดูดิเขาจะสับไปนั่งเครื่องตรงไหนนะ เฮ้ยคนพ่อสงสารโดนสาบด้วยแล้วก็บวกกับว่าเมื่อกี้เขา เพิ่งเข้าเกมมาน่าจะปิงหนักอยู่ผมต้องเข้าก่อนนะ ไม่งั้นกลัวจิตรกรเขาจะโดนไหลตายแต่ว่าจิตรกรเนี่ยเราช่วยเร็วได้ครับนี่บินมาคมๆนี่ฮะตัวแอนนี่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเข้าเก้าอี้ได้แทบ 100% เลยนะพับหน้าไปหนึ่งทีก่อน เพราะว่าก่อนนางบินน่ะคือ hunter เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเราได้เลยนะครับนะจนกว่าเราจะล่อนลงมานั่นเองนะครับ นี่มีการเปิดกระจกมาเดี๋ยวเราเปิดของหน่อยโอ๊ย อุ้ย <laughs> มาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเราบล็อกให้เพื่อนเพื่อนน่าจะบิงจริงด้วยแมรี่บิง โอ้ยวางวาดภาพอย่างนี้สวย แต่ว่ายังไม่จ่ายกระจกนะผมว่าน่าจะโดนกระจกปิดอยู่ เอ็มม่าครับขอฮิวเลือดหน่อย นี่ คนสวนเราพยายามแบบฮิวเลือดให้เราเต็มที่ อ่ะอันนี้เพื่อนจูโอ้โหโดนเปิดกระจกแล้วนะ โดนตีล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเฟสนี้ต้องให้ในของตัวอะไรนะเอ็มเอ้ยไม่ใช่เอ็มบอมเบอร์สิอะไรนะเกมคิปเปอร์เป็นคนเข้านั่นเองนะหรือว่าคนพ่อสุสานนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวผมเองไม่มีท้ายนะเฟส2ผมก็เฟสแรกผมก็ช่วยไว้ด้วย อาจจะมีเสียงหมาเสียงอะไรเห่าหน่อยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะถ้าเพื่อนๆได้ยินนะ นี่มีการเปิดกระจกมาเหมือนจะเอามาโซนในของเครื่องของเอ็มมานั่นเอง นี่โดนตีไปแล้วหนึ่งแผลนะเขาตีตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอายังไงช่วยได้ปะ หนีช่วยได้อะแต่ว่าท้ายแดงเลยนะ โอ้โหเกมคิปเปอร์นี่เขาช่วยสวยมากเลยนะไม่เสียแผลแต่ว่าอย่างนี้คือกลัวจิตรกรเนี่ยจะตายแล้วนะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องหาของกันหน่อยดีกว่าเจออะไรเอ่ย หีโผไข่ดอนวอสว่ะนี่มันอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะต้นเรือย่ำย่ำ <laughs> เดี๋ยวเราดูพิกัดเพื่อนกันหน่อยดีกว่านะเพื่อนอยู่ตรงกลางนะ มาฮิวกันหน่อยครับเป็นบ้าจัง ฮิวก่อนฮิวก่อน แต่ว่าเหมือนเมื่อกี้เขาจะสาบโดนในส่วนของโอ้โหเขาสาบโดนส่วนของคนสวนนะ เขาพยายามที่จะนั่นไงนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเราโยนให้เพื่อนหน่อย เพื่อนเพื่อนเพื่อนหยุดให้เราหน่อย <laughs> เฮ้ยผมโยนไปแล้วลูกเขาจะเห็นหรือเปล่า เอาวะมาวะมาวะเฮ้ยเขายังไม่เก็บ item อ่ะเราต้องเก็บเองนะ เก็บไว้ค่ะเผื่อได้ใช้นะ วิ่งฉีกซ้ายกันมาตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวเราพยายามจะ support ในของตัวเอมม่านะ มีการเปิด bubble มาฮะอุ้ยนี่มันของจริงเปิด bubble สวนกับกระจกแมรี่ว่ะเขาเรียกว่าเป็นการทดแผล เอาจะล้มป่ะผมว่าผมไปปั่นไฟดีกว่าดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> ผมโยนไว้ตรงหน้าต่างนะครับนะเพื่อนๆเขาเผื่อแบบผ่านมาจะได้เก็บไปไง ก็อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าถ้า call เกมกับเพื่อนได้เนี่ยหรือว่าเข้า Discord หรือว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะเล่นสนุกมากเลยนะ อาจจะมีเสียงรถไฟหน่อยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ นี่แล้วผมก็หยุดเสียงรถไฟไม่ได้ด้วยไง โอเคตอนนี้ตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าในของ Gamekeeper เนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะครับ ผมต้องเป็นคนเข้าก่อนนะเนี่ย เพราะไม่งั้นตัวคนสวนจะเลย phase นะยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะไม่เคยกลัวอยู่แล้วอ่ะไม่เคยกลัวอยู่แล้วอ่ะ หมาผมยังไงเราอ่ะ ช่วยทำ phase นะ ทำ phase นะผมอ่านเกมได้นะ ยังไงตีดิ อีเรียบร้อยช่วยครับผม เดี๋ยวในของ phase 2เนี่ยให้เป็นในของ Gamekeeper เป็นคนเข้านะครับเดี๋ยวเราไปปั่นไฟกันก่อน คนขวนโดนตีล้มไปแล้วนะ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนน่ากลัวไปปะเพื่อนเกือบเจอเลอเลยนะน่ะโอ้โหน่ากลัวจัง โอ้ยทำไมนายชอบทำอะไรน่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ยโอ้โหตายเถอะเดี๋ยวเราโยนของไปไว้ตรงเก้าอี้ก่อนนะเพื่อจะได้รู้ นี่เราโยนไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปค้ำเครื่องนั้นเลยนะครับ เฮ้ย Gamekeeper คราวนี้ขุดดินมาแล้วอะ ยังไงจะช่วยคนขวดได้หรือเปล่า นี่ช่วยไม่ได้ครับผม โอ้โหขึ้นบนคุณนี่จำเป็นด้วยนะโอ้โหนี่มัน main <laughs> main สุด ไอ เอาอะตอนนี้ตัวคนสวนเนี่ยพยายามสู้กับในส่วนของแมรี่อยู่นะเราก็ดู skin กันไปด้วยนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยนะในบรรดาในส่วนของ skin ของแอนนี่เนี่ยผมชอบตัวคนไออันนั้นสุดแล้วนะ ไอสีที่มันตัดกันอะที่เป็น สามารถเลือกได้อะสามารถใช้บัตรม่วงได้ผมชอบมากเลยนะแต่ตอนนี้ผมก็ชอบ skin นี้เหมือนกันเพราะว่าผมเปียนางทำผมใจแบบใจบางเลยอะ <laughs> ใจบางเลยอะ มาเดี๋ยวเราไปโยนเข็มให้เอมม่ากันหน่อยดีกว่าเอมม่าครับเอาเข็มไปใช้หน่อยไหมครับ นี่โยนให้เขาโยนให้เขา แล้วเราไปค้ำเครื่องเดิมนะเดี๋ยวให้เอมม่าเข้าเฟส2เราน่าจะจุดทันอยู่ ตรงนี้ก็มีเครื่องถอดรหัสอยู่นะ เอาวะอย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณวะ เฮ้ยเขาหิวอ้าวแบบนี้ผมปั่นไม่ได้นะ อุ้ยจ่ายบิงเลยเหรอโอ้ โหเอมม่าเอาเรื่องจัดอ่ะโอ้โห สุดยอดช่วยไม่ได้นะแต่ว่า Gamekeeper เนี่ยเป็น phase ที่2แล้วนะครับ ก็คือว่าอีก phase เดียวก็คือเขากลายไปแล้วนะ ตอนนี้เราต้องอยู่แล้วกับคนสวนกัน2คนนะโอ้โหเงาเงาเลย เอาอะ เอาอะ หลังเกมนี้ต้องได้จูแล้วปะหลังเกมนี้ต้องได้จูแล้วนะ ไอ้จับไปนั่งเก้าอี้เรียบร้อยในส่วนของตัวนักคุณแผนนะหรือว่า Gamekeeper เนี่ยก็ บินไปที่เรียบร้อยตอนนี้เครื่องก็เตรียมแล้วเช่นกันนะ จุดไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเหมือนจะพยายามมาชนเครื่องผมนะ ถ้าผมล้มขึ้นมาคือผมจะไม่สามารถ อะไรนะจุดเครื่องได้นะ ไอ้มีการเปิดกระจกมาจากแมรี่นะ <laughs> แต่เราเซ็ตไม้แล้วเราเซ็ตของมาแล้วหนีเพชรฉากรอดเพชรฉากรอดไอ้ สวัสดีครับ I believe I can fly <laughs> I believe I touch the sky มาดิโอ้โหเรียบร้อย เอาอ่ะจริงระยะห่างระหว่างเราสองคนนะแมรี่กับตัวอันนี้นะ เฮ้ยออกได้ไหมเนี่ย tele ปะ โอ้โหไม่ tele อย่างชอบ เสมออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวดิไป หนีออกสองได้แบบงงๆอ่ะ <laughs> งงจริงๆ โอเคผมวันนี้ผมคิดว่าก็มากันคลิปเดียวดีกว่านะเอาไว้เจอกันในของคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดการอัพวิดีโอใหม่ๆก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม
With you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. 'Cause you're my one love, one love. And I'm not saying lies. You're the one in my heart, my heart. You make me feel alive. I feel crazy when you make me smile, smile. I can't fly, fly. One love, one love. And I'm not saying lies. I feel crazy.